นี่นะครับเป็นคณิตตามใจพี่อุ๋ยเนี่ยจะเป็นเรื่องฟังก์ชันพาราโบลา เพราะเรื่องนี้ออกทุกปี ใช้คำว่าทุกปีเลยนะคือไม่ว่าน้องจะสอบแพท หรือน้องจะสอบเก้าวิชาสามัญน้องจะเจอเรื่องนี้แน่ๆนะครับอย่างล่าสุดถ้าเป็นแพทปีแพทหนึ่งนะครับแพทหนึ่งปีหกสี่ที่ผ่านมา เรื่องฟังก์ชันพาราโบลาเนี่ยออกถึงสี่ข้อ แค่เหลือหัวข้อตรงนี้เลยนะแม่งล่อไปสี่ข้อ เก้าสามัญออกสองข้อ นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นหัวข้อที่แม่งโคตร top hit เบอร์หนึ่ง คือถ้าเป็นหัวข้อที่ top hit สุดเนี่ยที่ออกทุกปีเนี่ยแล้วเวลามีน้อยๆนะพี่จะติวเรื่องนี้แน่ๆ นะครับสมมุติก็ให้เวลาพี่มาติวแบบเอ้ย พี่อุ๋ยอ่ะติวชั่วโมงเอาให้ผมทำข้อสอบให้ได้อ่ะพี่ติวเรื่องนี้ชัวร์เพราะเรื่องนี้ออกแน่ๆนะครับทีนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนพี่มั่นใจว่าน้องคงเคยได้ยินพาราโบลามาบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวขออาจจะมีนะครับ เขาเรียกอะไรนะเรียกถามกันนิดนึง <laughs> อ่ะเจอคนนี้เลยครับชื่อเพราะดีครับน้องเพียงฟ้าอยู่ไหมครับน้องเพียงฟ้า นี่
อุ๊ย
นะครับ เจอน้องเพียงฟ้าพอดีครับน้องเพียงฟ้าเปิดไมค์คุยกับพี่หน่อยครับ อยู่ไหมครับน้องเพียงฟ้า อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้น้องเพียงฟ้า น้องเพียงฟ้าไม่อยู่เลย <laughs> คุยกับคนนี้ก็ได้ พรชนกครับน้องพรชนกเชื้อชูชาติ
คะ
พรชนกเคยได้ยินพาราโบลาไหมครับ
เคยค่ะ
เคยได้ยินพาราโบลาพี่ถามดีกว่าพาราโบลาที่พรชนกเคยได้ยินเนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบที่เราอยู่ในความทรงจำว่ามีกี่แบบ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีในความทรงจำเลยพี่อุ๋ย
ไม่มีความทรงจำนี้แต่เคยได้ยินชื่อนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับอย่างน้อยๆน้องก็ทำให้พี่รู้ว่าเราเคยได้ยินชื่อแต่จำไม่ได้ว่ามีกี่แบบ พาราโบลาเนี่ยมีทั้งหมดสี่แบบ นะครับถ้าเอาแค่พาราโบลามีอยู่สี่แบบ แบบที่เราเคยเห็นก็คือมีแบบอย่างนี้ครับเราเรียกอันนี้ว่าหงาย นะครับลักษณะพาราโบลาจะเป็นเส้นโค้งครับ เป็นมาคล้ายๆตัวยู เสร็จแล้วถ้าเป็นแบบนี้ครับเขาเรียกว่าคว่ำ แล้วจะมีอีกสองแบบที่เป็นแบบตะแคงเปิดซ้าย อันนี้เขาเรียกตะแคงเปิดซ้าย กับอีกแบบหนึ่งตะแคงเปิดขวา เพราะฉะนั้นพาราโบลาเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่แบบ แต่ครับแต่ ถ้าพูดถึงฟังก์ชันพาราโบลา จะเหลือแค่สองแบบทันที แบบที่เป็นฟังก์ชัน คือแบบนี้ครับหงายกับคว่ำ เฉพาะสองอันนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันพาราโบลา เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะเรียนกันเนี่ยเราไม่ได้เรียนสี่แบบนะ หัวข้อวันนี้เราจะเรียนแค่ฟังก์ชันพาราโบลาที่มีแค่สองแบบ สองแบบนี้แหละครับที่ออกข้อสอบทุกปี นะครับ ตะแคงซ้ายตะแคงขวานี้ไม่ได้ออกทุกปีนะครับ ทุกปีคือหงายกับคว่ำ เพราะฉะนั้นอ่ะจดไว้ก่อนเลย สรุปคือพาราโบลาเฉยๆมีทั้งหมดสี่แบบ แต่ถ้ามีคำว่าฟังก์ชันเข้าไปนะจะเหลือแค่สองนะครับ รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเรียนแค่ หงายกับคว่ำแล้วออกบ่อยที่สุดเออมีใครรู้ไหม กล้าเปิดไมค์ตอบพี่อุ๋ยไหมว่าทำไมเขาถึงเน้นหงายกับคว่ำมากกว่าตะแคงซ้ายกับขวาเออมีใครรู้ไหมลองเดาดิ เออลองเดาดิ ว่าทำไมถึง ถึงเป็นหงายกับคว่ำออกบ่อยที่สุด มีใครลองเดาได้ไหม เรียกถามเนี่ย <laughs> น้องไม่ตอบพี่เรียกถามเนี่ย บุญยิสาดีกว่าครับนี่ บุญยิสาอยู่ว่าบุญยิสาเร็ว บุญอะไรเนี่ยแหละ อ่านนามสกุลไม่ชัดเนี่ยอยู่ไหมปุญยิสา ปุญยิสาบอกหนูอยู่แต่หนูไม่กล้าพูดกับพี่ อ่ะชลดาไหมชลดา ชลดาอยู่ไหมครับชลดา
ชลดาไหนคะ
ชลดาเปมะเสถียรพี่นามสกุลมันไม่ครบอ่ะ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ใช่น้องใช่ไหมครับอยู่เนาะโอเค ให้น้องชลดาเดาดีกว่าว่าทำไมหงายกับคว่ำถึงได้รับความนิยมมากกว่าซ้ายขวา คิดว่าเป็นเพราะอะไร
เออ
ใบให้ เห็นจุดนี้ไหม กับเห็นจุดนี้ไหม หงายเนี่ยเขาเรียกว่าจุดอะไรที่อยู่ข้างล่างสุดเนี่ยเขาเรียกจุดอะไรให้เดา จุดที่มันอยู่ปลายข้างล่างสุดของหงายเนี่ย ถือว่าเป็นจุดที่ทำไมที่สุดของรูปนี้
จุดต่ำสุดนะคะ
อ่าถูกต้องนะครับผมส่วนถ้าเป็นคว่ำล่ะ
จุดสูงสุดค่ะ
สองอันนี้แหละ
โอ้ ได้เลย
คือเหตุผลว่าทำไม พาราโบลาหงายคว่ำนั้นถึงได้รับความนิยมสูงที่สุด เพราะว่าพาราโบลาหงายจะเกิด minimum ที่เป็นจุดต่ำสุด min แปลว่าต่ำสุดมาจากคำ minimum ส่วนคว่ำจะเกิด maximum ที่เป็นจุดสูงสุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมสองรูปนี้ถึงได้รับความนิยมออกข้อสอบทุกปี ตะแคงมันไม่มีไง ตะแคงซ้ายมันไม่มีสูงไม่มีต่ำ เพราะจุดเนี้ยมันอยู่กลางๆตรงนี้ก็เหมือนกันขวามันไม่มีสูงไม่มีต่ำ ไม่ใช่เฮโลนะมึงเพราะมันอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ว่าทำไมพาราโบลาหงายคว่ำเนี่ยถึงได้รับความนิยมบ่อยที่สุด ถึงขนาดที่ว่าออกตั้งสี่ข้อในข้อสอบแพทปีหกสี่ แล้วออกสองข้อในเก้าวิชาสามัญนะครับ เฮ้ยหัวข้อนี้หัวข้อเดียวเนี่ย ครูไม่เฮี้ยเลยน้อง นะครับถึงน้องจะไม่เก่งเลขถึงน้องจะไม่รู้เรื่องเลขเลยนะแต่พี่มั่นใจนะน้องเรียนเรียนเรื่องนี้รู้เรื่องนะและเอาไปใช้นะน้องได้คะแนนชัวร์ๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องทิ้งเรื่องนี้นี่ เหมือนมึงทิ้งเงินแสนน่ะ เหมือนมึงทิ้งเงินแสนน่ะโอกาสที่มึงจะได้เงินแสนดีๆมึงไม่เอา เออนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ออกข้อสอบแน่ๆสรุปฟังก์ชันพาราโบลาจะมีอยู่สองแบบคือหงายกับคว่ำทีนี้ถามว่า แล้วมันต้องจำอะไรเพิ่มอีกถ้าเราสนใจแล้วว่าจะเราจะรู้หงายคว่ำอันดับแรกครับต้องรู้จักหน้าตาสมการของฟังก์ชันพาราโบลานี้ก่อน สมการเนี่ยเขาจะเขียน fx ก็ได้นะครับน้องไม่ต้องตกใจเวลาน้องเจอ fx ไม่ต้องแบบผื่นขึ้นอุ้ย fx เหี้ยอะไรวะเนี่ยนะครับ fx มันคือการเขียนในรูปแบบของ y จะเขียน fx หรือเขียน y มันคืออันเดียวกันโน้ตไว้นะครับ fx กับ y คืออันเดียวกัน บางครั้งข้อสอบก็เขียน y บางครั้งข้อสอบเขียน fx ไม่ต้องตกใจเห็น fx ก็เหมือน y เห็น y ก็เหมือน fx ไม่ต้องตกใจอันเดียวกัน ทั้งสองตัวนี้จะอยู่ในรูปแบบของ ax กำลังสองบวกด้วย bx บวก c จดไว้ครับ นี่อันนี้เขาเรียกว่าสมการของฟังก์ชันพาราโบลา นะครับ อ่านี่เขาเรียกสมการฟังก์ชันพาราโบลา สมการนี้จะอยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c ลักษณะของมันนะครับจะมี x กำลังสองอยู่หน้าสุด แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น x ส่วน c ไม่มี x ครับอ่า a b c ตัวนี้เขาเรียกสัมประสิทธิ์ครับน้องอ่าขีดเส้นใต้ไว้เลยครับ a b c เขาเรียกสัมประสิทธิ์สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองชื่อว่า a สัมประสิทธิ์หน้า x ชื่อว่า b แล้วก็ตัวสุดท้ายไม่มี x เขาเรียกว่า c นะครับ น้องต้องจำหน้าตาตัวนี้ไว้แล้วที่สำคัญนะน้องนะครับ a ตัวนี้จะเป็นตัวระบุว่าฟังก์ชันน้องจะเป็นหงายหรือเป็นคว่ำถ้าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง a ตัวนี้เป็นบวก นะครับ พาราโบลาน้องจะเป็นพาราโบลาหงายทันทีครับ แต่ถ้าสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กำลังสองเครื่องหมายเป็นลบ พาราโบลาน้องจะเป็นพาราโบลาคว่ำทันที สรุปคือพาราโบลาหงายคว่ำตัดสินกันที่สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองจำไว้ ถ้าหน้า x กำลังสองเป็นบวกนะครับก็จะหงาย ถ้าหน้า x กำลังสองเป็นลบก็จะคว่ำแค่นี้เองโอ้จำง่าย นะครับง่ายๆเลย จำไว้นะ สรุปคือถ้าน้องไปเจอ a นะเป็นบวกพาราโบลาน้องจะหงาย ถามว่าหงายเกิดอะไรขึ้นหงายก็เกิดจุดต่ำสุด minimum แต่ถ้า a ของน้องเป็นลบพาราโบลาน้องก็จะคว่ำ คว่ำแล้วเกิดอะไรขึ้นคว่ำก็เกิด maximum จุดสูงสุดแต่จะหงายจะคว่ำนั้นเราจะเรียกสองจุดนี้เป็นชื่อเดียวกัน มีใครเดาออกไหมว่าชื่อจุดสูงสุดกับชื่อจุดต่ำสุดเนี่ย ถูกเรียก แทนว่าจุดจุดหนึ่งเขาเรียกจุดอะไร ให้เดาครับ ใครตอบได้บอกหน่อย
จุดวกกลับค่ะ
อ้าโอ้น้องมันเก่งมากจุดวกกลับนะครับเราเรียกตัวนี้ว่าจุดวกกลับเราใช้ตัวย่อจุดวกกลับตัวนี้ว่า v มาจากคำว่า vertex อันนี้ไม่ต้องจำก็ได้นะแค่เขียนให้ดูเฉยๆว่า v มาจาก vertex เราเรียกอันนี้ว่าจุดวกกลับ หรือถ้าน้องไม่เรียกวกกลับน้องสามารถเรียกเรียกอีกชื่อหนึ่งคือจุดยอดก็ได้ นะครับจุดวกกลับหรือจุดยอดนั่นเอง อันเดียวกันจดไว้ หลายครั้งที่ข้อสอบใช้คำว่าจุดวกกลับแต่บางปีก็ใช้จุดยอด แต่ไม่ว่าจะเป็นจุดวกกลับหรือจุดยอดนั้นจะให้ค่าต่ำสุดถ้าเป็นหงายจะให้ค่าสูงสุดถ้าเป็นคว่ำ แล้วจุดนี้มีสูตรลัดในการหาแล้วน้องต้องจำสูตรลัดครับ อันนี้ต้องบังคับน้องว่าต้องจำนะครับเพราะว่าออกทุกปี จุดวกกลับหรือจุดยอดนั้นจะมีสูตรว่า x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ จดสูตรนี้ไว้ครับ x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ x คืออะไร x ก็คือค่าของ x ณจุดยอด นะครับค่าของ x ณจุดยอดแสดงว่าถ้าเขาบอกเฮ้ยลองหาได้ว่าจุดยอด x อยู่เท่าไหร่ลบ b ส่วน สอง เอ แทนสูตรนี้เลย b มาจากสัมประสิทธิ์หน้า x a มาจากสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามายังไงอ่าจดไว้นะครับ อันนี้คือการหาจุดวกกลับ นะครับการหาจุดวกกลับ อันนี้พี่อุ๋ยสรุปให้ฟังก่อนนะจะได้เข้าใจทีเดียวว่าต้องรู้อะไรบ้าง นะครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้คณิตศาสตร์เลยจะได้รู้ว่าเฮ้ยกูต้องจำ fx หรือจำ y ว่าหน้าตาเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c กูต้องจำว่าถ้า a เป็นบวกจะเป็นหงายกูต้องจำว่า a เป็นลบจะเป็นคว่ำ ไม่ว่าหงายจะคว่ำจุดยอดจุดแม็กจุดมินเนี่ยจะเรียกว่าจุดวกกลับหรือจุดยอดสูตรที่ใช้คือ x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ นะครับ ที่สำคัญนะครับฟังให้ดีนะเมื่อน้องหา x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ แล้ว น้องจะต้องเอาไอ้ตัวค่า x เนี่ยครับไปแทนในสมการตัวนี้ครับ โยงลูกศรแบบพี่เลย เอาไปแทนสมการข้างบน แทนทำไมรู้ไหมครับ น้องจะต้องแทนค่า x ครับ เพื่อ หาค่า y ครับ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยมันเป็นสูตรที่ใช้หาค่า x มันยังไม่รู้ y จนกว่าน้องจะเอา x ที่น้องรู้เนี่ยเมื่อได้ลบ b ส่วน สอง เอ แล้วเนี่ยไปแทนสมการ แทนในตรง ax กำลังสองบวก bx บวก c นี่แหละแทน x ลงไป a b c เดี๋ยวโจทย์มันบอกมาเอง พอแทนเสร็จปุ๊บจะได้ y ออกมานะฮะบางคนบอกแล้วเอา y มาทำไมพี่ เอา y มาตอบค่าสูงสุดครับ เอา y มาตอบค่าต่ำสุดครับ ถ้าพาราโบลาเป็นหงาย y นั้นจะเป็นค่าต่ำสุด ถ้าพาราโบลาเป็นคว่ำ y นั้นจะเป็นค่าสูงสุดตัวนี้แหละให้ตอบเป็นค่า y จดไว้ จบแค่นี้ เพราะฉะนั้นเวลาน้องทำโจทย์นะครับน้องต้องรู้แบบนี้ให้ได้ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่ารู้จริง อ่ารู้จริง อ่าชัดเจนนะครับเรียบร้อย อ่ะตรงนี้มีใครงงสงสัยอะไรไหมครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำโจทย์ข้อแรกกันเลย นะครับเดี๋ยวเราจะทำโจทย์ข้อแรกกันเลย อ่ะตะวันครับว่าไงครับตะวันถามพี่อุ๋ยได้เลยครับ
อยากรู้ที่มาสูตรครับ
อยากรู้ที่มาสูตรนี้นะครับบอกตะวันตรงๆเลยนะครับที่มาสูตรนี้เนี่ยพิสูจน์ได้หลายแบบจัดรูปก็ได้หรือจะใช้แคลก็ได้ ตะวันเรียนแคลหรือยัง
เรียนแล้วครับ
ถ้าตะวันเรียนแคลให้ตะวันดิฟ นะ
จับเท่ากับศูนย์ใช่ไหมพี่
จับเท่ากับศูนย์แล้วตะวันจะได้ลบ
มีวิธีอื่นปะ
สอง เอ โอเค
โอเคครับ
อ่านะครับดีมากครับหรือถ้าตะวันเรียนภาคตัดกลวย ตะวันสามารถจัดรูปในแบบภาคตัดกลวยก็ได้ก็จะได้ลบ b ส่วน สอง เอ เหมือนกันนะครับแต่ถ้าถามพี่นะนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบเลขอยู่แล้ว <laughs> น้องไม่ต้องน้องท่องแค่ว่า x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ จบ นะครับ นัดเดียวได้เลย แต่อย่าลืมว่าพอแทนเสร็จต้องหาค่า y ด้วย นะครับ อ่าน้องพัทรีบอกพี่อุ๋ยครับขอค่า y อีกรอบได้ไหมครับอ่าได้ครับผมก็คือพอพัทรีได้ x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ แล้วเนี่ย พัทรีต้องเอาตัว x เนี่ยไปแทนในสมการข้างบน ไอ้สมการก้อนเนี้ยแทนที่ x ลงไปเลย อย่างสมมติ x ได้สาม หนูก็เอา x เป็นสามแทนลงไป เสร็จแล้วพอแทนสามเสร็จปุ๊บได้ y ออกมา ค่า y นั่นแหละ จะเป็นค่า maximum ถ้าพาราโบลาเป็นคว่ำแล้วก็จะเป็นค่า minimum ถ้าเป็นพาราโบลาหงาย นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ โอเค เอาอย่างนี้ ถ้ายังไม่ค่อย get เท่าไหร่พี่อุ๋ยบอกเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำโจทย์ให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้น โอเคนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับในส่วนของเนื้อหาที่ต้องรู้ ทีนี้พี่ขออนุญาตกลับมาดูโจทย์ข้อนี้ครับอ่ะทุกคนดูข้อหนึ่งด้วยกันเลยครับ คำถามแรกเลยไม่ต้องคิดเยอะครับไอ้ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยจริงๆคือใครครับบอกพี่ก่อนเลยครับจริงๆมันคือใคร
วาย
อ่า y นะครับดีมากนะครับ y จะเขียน f x หรือ y ก็ได้อันเดียวกันเขียนไปเลย y อุ้ยอัน y นั่นเอง แล้วน้องช่วยกรุณาตีกรอบนี้เลยครับนี่แหละครับเราต้องมาคุยเรื่องตัวนี้แล้วครับ ตัวนี้คือสมการของฟังก์ชันพาราโบลา ทำไมรู้ครับก็นี่มันมี x กำลังสองข้างหน้า บอกได้ไหมว่าเลขข้างหน้า x กำลังสองตีเป็นเลขอะไรง่ายๆครับ มองเป็นเลขอะไรครับ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งครับอ่าเลขหนึ่งครับขอบคุณครับพาขวัญครับ
หนึ่งค่ะ
เรียกเล้งดีกว่าเนอะเรียกพาขวัญไม่ชินนะครับหนึ่งครับเพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์ข้างหน้านี้ครับ a ใหญ่คือหนึ่งเขียนไปเลย a หนึ่ง b ที่อยู่หน้า x คือเลขอะไรครับ b ที่อยู่หน้า
ลบสี่ครับ
x อ่า
ลบ
เก่งมากที่น้องพูดคำว่าลบสี่ เด็กส่วนใหญ่ชอบเผลอตอบสี่เพราะฉะนั้นหนูต้องพูดคำว่าลบสี่ออกมาครับเครื่องหมายลบเอาด้วย และสี่คือใครครับ C คือใคร
ห้าค่ะ
อ่า C คือห้านะครับแต่เอาจริงๆนะ C ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ นะครับรู้ไหมทำไม C ไม่ใช้ประโยชน์ ก็เพราะสูตรที่ให้ท่องเมื่อกี้พี่ให้ท่องว่า x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ ไม่มี c นะครับ คำถามแรกเลยครับข้อนี้ a ของน้องเป็นบวกหรือเป็นลบครับ เลขหนึ่งถือเป็นบวกเป็นลบครับ
บวก
ถ้าเป็นบวกพาราโบลานี้หงายหรือคว่ำ
หงาย
ใช่มันคือพาราโบลาหงาย เพราะฉะนั้นน้องต้องรู้เลยข้อนี้เป็นพาราโบลาหงายน้องวาดรูปนี้เลยครับอันนี้คือพาราโบลาหงาย พาราโบลาหงายจะให้จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดครับ
ต่ำสุดค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นน้องเขียนคำว่าต่ำสุด minimum รอไว้เลยครับ minimum นะครับเป็นพาราโบลาหงายคำถามแรกครับ choice แรกเขาบอกว่ากราฟ F เป็นพาราโบลาหงายถูกหรือผิด ถูกแต่กาไหม
ไม่
ไม่เขาถามข้อใดผิดมองให้ดีนะ เวลาสอบไปมองคำถามผิดนี่ซวยนะมึงเพราะฉะนั้นข้อแรกถูกแต่ไม่ตอบ นะครับแต่ไม่ตอบ อ่ะทีนี้คำถามง่ายๆ จุดยอดมีสูตรลัดไหมครับสอนไปแล้วเมื่อกี้ครับจะหาจุดยอดมีสูตรลัดไหมครับ มีไหม เล้งตอบพี่หน่อยเร็ว <laughs> ช่วยกันทำงาน มีไหมเล้งสูตรลัดมีไหมครับ อ่าพังวัดบอกมีอ่ามีบอกพี่หน่อยครับสูตรว่ายังไง x เท่ากับเท่าไหร่
ลบบีส่วนสองเอ
อ่านะครับขอบคุณน้องอนิถาครับลบ b ส่วน สอง เอ เออช่วยกันทำมาหากินหน่อยถูกต้องนะครับมีกระดิ่งด้วย นี่แม่งยังจะขายออนไลน์ ลบ b ส่วน สอง เอ ครับ b คือใครครับ
ลบสี่ค่ะ
ลบสี่แต่ลบหน้า b ไม่เกี่ยวกันนะครับคนละลบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาหนูแทนลบสี่หนูต้องลบแล้วก็วงเล็บลบสี่ นี่
กลายเป็นบวกสี่
ใช่ และข้างล่างส่วนด้วย สอง เอ ครับ a ก็คือหนึ่งครับนี่ บอสบอกของเล่นใหม่นี่เอามาเล่นกับทบโดยเฉพาะเลยเนี่ย <laughs> คอร์สนี้เป็นคอร์สแรก เออนี่โอ้ชอบชอบชอบ ให้กดดังไม่ได้เงี้ยเดี๋ยวเขาทางบ้านเขาด่าเอาตื่นแล้วดึกๆแล้ว ลบเจอลบเป็นบวกครับสี่หารสองข้างล่างก็เหลือสองแสดงว่าตอนนี้ครับได้ x เป็นสอง คำถามพี่นะครับรีบเอาสองไปทำอะไรต่ออย่ารอเฉยๆครับ
ไปแทนค่ะ
แทนตรงไหนครับ
แทนตรง x กำลังสองกับลบสี่
ใช่แทนตรงสมการ x กำลังสองลบสี่ x บวกห้าต้องแทนสมการนี้ครับโยงลงนี้เลยครับ แทนเพื่อหาใครครับ
Y
หา y ค่ะ
หา y จำไว้นะทำให้เป็นนิสัย แล้วหนูจะรู้สึกว่าคณิตศาสตร์แม่งทำเป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะครับแทนเพื่อหา y ครับมาดูซิว่า y เป็นเท่าไหร่ เราแทน x เป็นสองครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขึ้นด้วยสองยกกำลังสอง ลบด้วย สี่ x ครับ x ก็คือสองครับแล้วบวกด้วยห้า มาคิดเลขกันดีกว่า สองกำลังสองได้สี่ครับ สี่คูณสองได้แปดครับแล้วก็บวกห้าครับ สี่ลบแปดได้ลบสี่ครับลบสี่บวกห้าเหลือเท่าไหร่ครับ
หนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับน้องปานพิมพ์ครับได้หนึ่ง คำถามคือตอนนี้ x เป็นสอง y เป็นหนึ่งแปลว่าตอนนี้รู้พิกัดจุดยอดหรือยังครับ
รู้แล้วค่ะ
รู้แล้วครับคำว่าพิกัดต้องขึ้นด้วย x ก่อนหรือขึ้นด้วย y ก่อนครับ ปกติเวลาเราเขียนพิกัดเราต้องขึ้น x ก่อนหรือ y ก่อนครับ
x ก่อน
X
จุด x ก่อนเพราะฉะนั้นจุดยอดนะครับพิกัดของมันนะครับ v นะครับจะขึ้นด้วยเลขสองและตามด้วยเลขหนึ่งเพราะ x เป็นสอง y เป็นหนึ่งอ่าเขียนเลยครับ x เป็นสอง y เป็นหนึ่ง คำถามคือจุดยอดมีชื่อว่าจุดอะไรนะครับใครจำได้จุดยอดมีชื่อว่าจุดอะไรครับ
จุดวกกลับ
จุดวกกลับแปลว่าจุดวกกลับก็คือชื่อพิกัดสอง หนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเรียกว่าจุดวกกลับก็ได้นะครับจุดวกกลับก็ได้ และช้อยที่เกี่ยวข้องกับจุดวกกลับคือช้อยข้อไหนครับ ช้อยที่เกี่ยวข้องกับจุดวกกลับคือช้อยข้อไหนครับ
อ๋อข้อห้าค่ะ
ค่ะ
ข้อห้าข้อห้าก็บอกจุดวกกลับคือห้าหนึ่งใช่ไหมครับใช่ไหมปานพิมพ์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แสดงว่าข้อห้าถูกหรือผิด
ผิดค่ะ
ตอบข้อห้าจบ ปานพิมพ์เชื่อไหมนี่เคยเป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเชื่อไหมครับ
หนูแผนหนูเด็กศิลป์อะ
เชื่อไหมว่านี่เป็นข้อสอบเข้ามหาลัยเชื่อไหม
ค่ะ
ง่ายไหม
ง่ายง่ายค่ะ
แต่ต้องท่องให้ได้ รู้ยังว่าทำไมคนที่ชอบบอกว่าเลขยากเลขยากพี่ฟังแล้วพี่หงุดหงิด ไอ้เหี้ยก็มึงไม่รู้ว่ามึงก็ยากดิ มึงไม่ท่องก็ยาก มึงท่องหน่อยดิ มึงช่วยรู้หน่อยดิว่าฟังก์ชันพาราโบลามีสองแบบ มึงช่วยจำหน่อยดีว่าจุดวกกลับ x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ แล้วมึงก็ช่วยแทนค่าหา y ก็แค่นั้นน่ะ มันยากตรงไหนวะ นะครับ เอาแต่บ่นว่ายากเอาแต่บ่นว่าไม่รู้เรื่องก็รู้หน่อยสิก็แค่นั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้นะฮะ เลขถ้ามันรู้นะแล้วมันจำได้นะมันไม่มีคำว่ายากหรอก ต่อให้ปานพิมพ์เรียนสายศิลป์ ปานพิมพ์ไปสอบวิศวะยังได้เลย ถ้าปานพิมพ์รู้เหมือนที่พี่รู้ อืม เอาไหมปานพิมพ์ปีนี้สอบวิศวะโชว์ให้คนอื่นเขาดูเลย เฮ้ยอย่าขำพี่เอาจริงนะ เออเดี๋ยวก่อนหนูเรียนสายศิลป์แต่หนูสามารถสอบของวิศวะได้ไหม
ได้ค่ะแต่แค่ต้องเลือกสอบค่ะ
ได้ เออขอแค่ว่าตอนเลือกสอบเราเลือกวิชาที่มันต้องใช้ นะครับสอบให้ห้องอื่นก็ดูกัน เดี๋ยวเจนเย็นเดี๋ยวก็ติวกับพี่ทุกๆครั้ง เจอกันทุกวันศุกร์นะครับพี่รับประกันสักสองเดือนนะสักแปดครั้งนะ จะมั่นใจมากขึ้น เออ โอเคนะครับเรียบร้อย นะครับทีนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมหน่อยไหนๆสอนข้อหนึ่งอยากสอนให้มันเคลียร์ ข้อหนึ่งถามอีกครั้งหนึ่งนะทำไมถึงรู้ว่าเป็นหงายตอนแรกอะทำไมถึงมั่นใจว่ามันเป็นพาราโบลาหงายเพราะอะไรนะ
เพราะว่าค่า a มัน
สัมประสิทธิ์ x
เอเป็น
เป็นบวก
เป็นบวก
บวก
ค่ะ
อ่าให้เป็นบวกขอบคุณมาก แล้วเราหาจุดยอดโดยใช้สูตรว่าอะไร x เท่ากับเท่าไหร่นะ
ลบ
ลบ
b
บีส่วน
b
ส่วน
สอง
สอง
สอง a ค่ะ
เอ
ใช่แล้วพอแทนเสร็จได้ x เสร็จแล้วไงต่อ
เอาไปแทนในสมการ
เอา x ไปแทนค่าเพื่อหา
ใช่เพื่อหา
y
y แล้วก็เลยได้จุดวกกลับ ทีนี้ไหนๆน้องได้จุดวกกลับแล้วพี่อยากจะพูดเรื่องสำคัญสองเรื่องฟังให้ดีนะเรื่องที่หนึ่ง จุดวกกลับข้อนี้เป็นแม็กหรือเป็นมินิมัม
เป็นมินค่ะ
เพราะฉะนั้นค่าที่เกิดขึ้นจะเป็นค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดสำหรับข้อนี้
ต่ำสุดค่ะ
ต่ำสุดค่ะ
เขียนโน้ตไว้นะครับค่าต่ำสุด หรือวงเล็บมินิมัม ให้ตอบเท่ากับหนึ่งครับ ให้ตอบเท่ากับหนึ่งครับ ทำไมถึงตอบหนึ่งครับเหตุผลง่ายๆครับเพราะหนึ่งเป็นค่าของ y ครับ เวลาตอบค่าต่ำกับค่าสูงเราจะตอบตัว y เราไม่ตอบค่า x คนที่เผลอไปตอบ x เป็นเลขสองว่าเป็นค่าต่ำสุดผิดนะครับ พี่บอกเลยนะครับผิดนะครับ ต้องตอบหนึ่งครับเป็นค่า y ปันปันพิมพ์ตามพี่อุ๋ยไหม ตอบหนึ่งนะอย่าตอบสอง
ตั้งค่ะ
แล้วปันพิมพ์เชื่อพี่ไหมว่ามันจะต้องมีช้อยหลอกเลขสองในกรณีที่เขาถามค่าต่ำสุดแล้วเด็กพอรู้สองแม่งกาโดนหลอก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุกครั้งเวลาสอบ อืม อันที่สองครับไหนๆน้องรู้ค่าต่ำสุดแล้ว พี่อยากให้น้องรู้จักคุณสมบัติเส้นเส้นหนึ่ง ก่อนจะวาดเส้นเส้นหนึ่งให้ดูถามอีกครั้งจุดต่ำสุดเมื่อกี้อยู่พิกัดสองกับหนึ่ง x เป็นสอง y เป็นหนึ่ง เคยเห็นเส้นเส้นนี้ไหม เส้นเส้นนี้คือเส้นที่ทำหน้าที่แบ่งครึ่งพาราโบลา เป็นสองข้างเท่ากันใครรู้บ้างว่าเส้นนี้ถูกชื่อว่าเส้นอะไร
สมมาตร
ชื่ออะไรนะไม่ได้ยินเอาดังๆหน่อย
สมมาตร
อ่าแกนสมมาตรครับ ไอ้ตัวนี้แหละเขาเรียกว่าแกนสมมาตร แต่น้องทราบไหมว่าชื่อแกนสมมาตรเนี่ย มันสามารถสลับเป็นอีกชื่อชื่อหนึ่งได้ใช้แทนแกนสมมาตรใครรู้มั้งว่าอีกชื่อหนึ่งของแกนสมมาตรเขาเรียกว่าแกนอะไรได้แกนหนึ่ง นิ่งกิฟ <laughs> ไม่ใช่แกน
แกน y
y นะครับพี่บอกให้ก็ได้เพราะน้องไม่ค่อยได้ยินมันบ่อยหรอกแต่มันออกข้อสอบหลายครั้งเหมือนกันนะเขามีชื่อว่าแกนพาราโบลา ตั้งตัวเลยแกนพาราโบลา เพราะฉะนั้นถ้าน้องไปได้ยินชื่อแกนพาราโบลาไม่ต้องตกใจก็คือแกนสมมาตรอันเดียวกัน มันมีหลายชื่อไม่หรอก ทำให้เรางงเล่นอะเรื่องของเรื่อง ทีนี้พอน้องเขียนแกนพาราโบลาเสร็จให้น้องจำไว้นะว่าถ้าน้องจะตอบสมการของแกนสมมาตร สมการของน้องให้ตอบเป็นค่า x จำไว้นะสมการแกนสมมาตรของฟังก์ชันพาราโบลาไม่ว่าจะเป็นหงายหรือเป็นคว่ำให้ตอบค่า x แล้วค่า x ที่จุดยอดเมื่อกี้ได้เลขอะไรครับจุดยอด x ได้เท่าไหร่เมื่อกี้
สองค่ะ
สองเพราะฉะนั้นสมการแกนสมมาตรตอบ x เท่ากับสองจดเอาไว้แล้วจำเอาไว้ให้ดี อ่า พี่พูดเยอะไปไหมเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญพี่นะ ไหนๆก็จะสอนแล้วก็เลยสอนให้มันครบๆไป อ่า นะครับ อ่าเขียนไป x เท่ากับสอง นะครับ คือข้อเดียวอะครบเลย ทีนี้เวลาข้ออื่นจะได้ไม่ต้องพูดอธิบายเยอะนะครับเจ็บคอจะได้ทำให้ดูว่าใช้หลักการพวกนี้เลย สรุปก็คือถ้าเราถามค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดเมื่อไหร่ให้ตอบเป็นค่า y แต่ถ้าถามแกนสมมาตรให้ตอบเป็นค่า x ตรงจุดยอดนั่นแหละจบ ถ้าถามค่าต่ำสุดก็ตอบตอบค่า y ที่จุดยอดจุดยอดคือสอง หนึ่ง y เป็นหนึ่งก็ตอบหนึ่ง แต่ถ้าถามแกนสมมาตรให้ตอบ x ที่จุดยอดนะครับจุดยอด x เป็นสองก็ตอบ x เท่ากับสองแค่นี้เอง เคลียร์ อ่ะผ่านนะครับ ข้อแรกเขาถามข้อใดผิดก็ตอบข้อห้า เพราะว่าจุดวกกลับต้องเป็นพิกัดสอง หนึ่งไม่ใช่ห้า หนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับ ทีนี้ไปดูข้อที่สองกันครับ ตรงนี้มีใครจดไม่ทันไหมครับกดยกมือได้นะครับพี่ได้รอ